สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเลขต้องห้าม2ตัวล่างพร้อมสรุปให้ในงวดประจำวันพฤหัสบดีที่1 กุมภาพันธ์ 67นะครับสำหรับงวดที่ผ่านไปก็ออก 61 นะครับก็เป็นไปตามแนวทางนะครับสำหรับเลขที่ผมบอกว่า 0236 จะต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับและทุกงวดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่างวดนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับตัวที่จับนะครับมันเป็น เลขที่ จับด้วยกันเองนะครับก็คือลักษณะนี้นะจากข้อมูลตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจับกันเองนะซึ่งมันโอกาสที่จะมามันมีน้อยนะครับอันนี้ก็ ต้นปีนะครับเดือนมกราคม17นะคือเขาจับกันเองตรงนี้นะครับก็ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับออก16ออก37ออก29อย่างปี66เนี่ยมี3งวดเองนะครับที่เขาจับกันเองนะครับถ้าจะย้อนไปถึงปี65ตั้งแต่16 สิงหานะครับ34งวดนะครับมี3งวดที่ออกลักษณะแบบนี้ นะ แล้วอันนี้ก็ ประเดิมต้นปีเลยที่ออกลักษณะแบบนี้นะผมก็เลย ไม่ได้เน้นไปที่1นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่มันก็เป็นไปตามแนวทางนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ที่ผมบอกแล้วว่า มันจะต้องมี0236เนี่ยแต่มันไม่มี1ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า ตรงข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่าโอกาสน้อยมากเลยนะเห็นไหมครับ0236เขาจะมาตลอดนะปรากฏว่าเขามาจับกับ1ตรงนี้นะครับซึ่ง1ตรงนี้ เพื่อนๆดูครับที่ผมบอกนะครับเขาจะไม่มีออกเลยนะปรากฏว่านี้ เขานำมาออก นะครับแล้วก็เป็นเลขที่จับกันเองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับงวดนี้ นะครับ เลขต้องห้าม เลขต้องห้ามของงวดนี้นะก็คือ589016นะครับ589016นะผมได้ เรียบเรียงข้อมูลใหม่ได้ตามนี้นะครับ015689นะครับ แล้วเลขเน้นตรงสีเขียวเนี่ยเขาก็จะออกตลอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะออกตัวเดียวหรือ2ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆและสมาชิกก็ ถ้าจะจับกันก็ขอให้มีตัวที่ผมวงสีเขียวไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ย0กับ8กับ7เห็นไหมครับเขาไม่มีวงเนี่ยโอกาสที่เขาจะมามันก็น้อยหน่อยนะครับจากสถิติข้อมูลที่ได้ทำนะครับ ที่ผมได้บอกเพื่อนๆและสมาชิกไปนะครับว่าเลขที่จับกันเองงวดนี้2 3 4 7นะครับ แต่มันไม่เคยมา ติดต่อกันนะครับ มันจะเว้นระยะห่างกัน นะครับมันไม่ติดกันอย่าง16งวดนี้ มันก็ไม่ได้จับกันเองมันก็จะเว้นระยะนะครับเนี่ย73เนี่ยมันก็เว้นระยะ นะครับ เพราะฉะนั้น แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่างวดนี้ผมจะไม่เอา2 3 4 7จับกันเองนะครับผมจะเอาไปจับกับฝั่งนี้นะครับเลขต้องห้ามจับกับไม่ห้ามลักษณะแบบนี้ นะครับก็คือ ด้านบนจับกับด้านล่างนะครับด้านบนจับกับด้านล่างนะครับอย่าลืมนะว่าต้องมีวงสีเขียวด้วยนะครับ สำหรับงวดนี้ตัวที่เขาออกตลอดแล้วก็ออกประจำนะครับก็คือกลุ่มตรงนี้นะครับ2 3 4นะครับ2 3 4จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง มานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสถิติ นะ เห็นไหมครับที่ผมได้บอก0 2 3 6มา6นะครับ งวดนี้เราพลาดนะที่มันออก89ตรงนี้นะครับ งวดนี้ออก85เห็นไหมครับ257มา5งวดนี้ ออก91 789มา9เห็นไหมครับงวดนี้01 789มา1นะ งวดนี้ ที่ออก63เราพลาดไปนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเลขต้องห้ามนะครับ อันนี้ออกเบิ้ลนะครับถ้าออกเบิ้ลผมต้องขออภัยด้วยนะครับ4466นี่เบิ้ลนะครับแล้วก็มาตรงนี้ที่ออก46เห็นไหมครับ2 3 4ออก4 9 1 3 4 8 9ออก9ต่อมา6 7 3 4 7 8 9ออก7เห็นไหมครับผมงวดที่แล้วผมก็ทำให้ดูแบบนี้นะครับงวดนี้2 3 4นะ เอาตั้งไว้ได้เลยนะครับ2 3 4นะครับ2 3 4แนวทางเป็นแบบนี้จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ ถ้าคิดว่ามันจับกันเอง นะครับก็ เอา2 3 4 7เนี่ยตรงเนี้ยนะครับจับกันเองนะครับแต่งวดนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะจับกันเองหรือเปล่าแต่ที่ได้บอกไปมันไม่เคย จับกันเองติดต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะมาจากฝั่งนี้นะครับแล้วเลขที่มันเป็นลักษณะแบบนี้มันจะออกบ่อย นะครับมันจะออกมากกว่านะครับมันจะออกมากกว่าเลขที่ไม่ได้ชนกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น5 8 9ตรงนี้นะครับ 5 8 9 ลักษณะแบบนี้นะครับ จะออกมากที่สุดเลยนะครับ ลองลงมาก็คือเลขที่ไม่ชนนะครับก็เอา2 3 4นะครับ มาจับกับ0 1 6นะเนี่ย2 3 4มาจับกับ0 1 6นะครับ0 1 6ก็คือ เลข ไม่ห้าม จับกับเลขต้องห้ามบนล่างจับกันแบบนี้นะครับก็จะได้อยู่2กลุ่มกลุ่มนี้ก็คือออกมากที่สุด นะครับอันนี้ก็ลองลงมานะครับนี่ลองลงมานะ ส่วน7นะครับก็เป็นตัวเดิมนะครับก็เอา2 3 4มาจับกับ7อย่างงวดที่ผ่านไปลักษณะแบบเดียวกันนะ โอเคนะครับสำหรับกลุ่มก็แบ่งได้2กลุ่มตามนี้นะครับกลุ่มที่ออกมากที่สุดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลองลงมาก็จับด้วยกันเองแบบนี้ นะครับ วันนี้มันจะจับกันเองหรือเปล่านะถ้าจับกันเองเลขที่ผมได้ ลองจับดูนะก็จะได้อยู่ประมาณว่า1 4นะครับ1 4 4 6ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น92นะครับ เพื่อนๆและสมาชิกไม่ต้องตามผมนะครับเพียงแต่ว่าผมเอาเลขมาจากสถิตินะครับที่มันน่าจะออกลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆและสมาชิกชอบตัวไหนมีเลขเด่นของตัวเองก็จับลักษณะแบบนี้นะครับเอา2 3 4มาจับกับ5 8 9นะครับ2 3 4มาจับกับ0 1 6นะครับงวดนี้น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ2 3 4ออกตลอดลักษณะแบบนี้ที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็เอาไว้เท่านี้นะ วันนี้ก็ขอให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับให้เข้าเหมือนเดิมทั้งบนทั้งล่าง โชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ